ตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่โรงแรม Cbd2 นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศเข้ามาในห้องแล้วนะ ห้องเข้ามาปุ๊บก็จะเจอห้องน้ำก่อนนะครับ ซึ่งห้องน้ำก็จะมีแบบประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นแบบ เอ่อ อ่างล้างหน้าอันนั้นที่อาบน้ำส่วนเปียกส่วนแห้งอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ฝั่งทางนี้นี่ก็จะมีเป็นตู้เสื้อผ้านะฮะเขาก็จะให้เป็นไม้แขวนเสื้ออยู่ประมาณ สี่ อันนะฮะ แล้วก็ตู้เย็นนะครับน้ำเปล่าสองนะชากาแฟ อันนี้ก็จะเป็นเตียงนอนนะครับ เตียงนอนก็จะเป็นเตียงคู่ <laughs> ซึ่งเราจองเตียงเดียว แต่เขาให้เตียงคู่ ซึ่งเตียงคู่อันเนี้ยใหญ่มาก <laughs> ปกติคืออันเนี้ยมันคือเตียงเดี่ยวของโรงแรมอื่นนะ เตียงเดี่ยวนะ นอนได้สองคน แต่ที่นี่คือเตียงเดี่ยวแบบ นอนได้สี่คนเลยอะ <laughs> ใหญ่มาก <laughs> แล้วก็ตรงกลางก็จะมีโทรศัพท์ แล้วก็ ปลั๊กไฟนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบแอร์ เอ๊ะ มันมีแอร์แบบ แอร์อันนี้ด้วย แล้วก็มีแอร์อันนี้ด้วย <laughs> คือเราใช้อันไหนก็ได้อย่างเงี้ยเหรอ ทีวีนะครับ อ๋อ แต่ว่ารีโมทแอร์ไม่มี ก็คือเขาน่าจะให้ใช้แอร์อันเก่า อันนี้แบบกระจกบานใหญ่มากนะฮะ นี่เลยเราให้ดูตรงนี้ สุดยอดมาก มีวิวแม่น้ำนะครับ อื้อหือ อยู่ติดริมแม่น้ำเลยทีเดียว สวยงามตามท้องเรื่องเนาะ ก็เดี๋ยวเราก็จะออกไปข้างนอกแล้วล่ะ เพราะว่า <laughs> น่าจะไม่อาบน้ำไม่อะไรแล้วทุกคน เพราะว่าตอนนี้สี่โมงเย็นถ้าอาบน้ำน่าจะไม่ทันแล้วนะครับ ก็ออกไปเที่ยวออกไปแบบตะเวนล่อนล่อนแล่นล่อนแล่น <laughs> แล้วก็เดี๋ยวค่ำๆค่อยกลับมาอาบน้ำหรือไม่งั้นก็คืออยู่จนค่ำมืดเลยแล้วก็ค่อยมาอาบน้ำทีเดียวไปเลย ประมาณนี้นะครับ โรงแรม Cbd2 นะครับ จังหวัดสุราษฎร์ธานี อ่ะห้องนี้อยู่ประมาณ พันกว่าบาทมา ไม่เกินพันห้า อ่ะ ประมาณพันห้า ไม่เกินพันห้านะครับ